คือที่เขาพยายามบอกว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ไม่แท้นะครับคือผมสังเกตดูจากที่การเปรียบเทียบของเขานะครับคือเขาพยายามเอาด้านหน้าและด้านหลังมาเทียบกันแต่เทียบไม่ตรงพิมพ์มันนะครับเหรียญนี้พิเศษเหรียญนี้เนื้อทองคำเหรียญนี้ด้านหน้าจะเป็นบล็อก หน้าเลื่อนนะครับแต่ด้านหลังนะครับจะเป็นบล็อก เลื่อนสมณศักดิ์ ที่มีเส้นผ่าปาก ซึ่งเป็นไปได้หมดนะครับว่าจะง่ายมีการสลับเอาหน้าเอาหลัง เอาตัวตัดมาตัดเป็นอีกรุ่นหนึ่งซึ่ง เกิดขึ้นได้สำหรับเหรียญวัดช้างให้ทุกรุ่นทุกพิมพ์มาตั้งแต่เดิมอยู่แล้วครับผมบอกก่อนว่าเหรียญวัดช้างให้นะครับที่เป็นเนื้อพิเศษนะครับ แทบจะไม่มีใครรู้จำนวนการสร้างที่แท้จริง ตั้งแต่เหรียญ รุ่น2เหรียญไข่จำนวนการสร้างก็แทบจะไม่มีใครทราบเพราะไม่ได้บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเหมือนสมัยนี้นะครับสมัยนี้เวลาเราเขาสร้างพระกันนะครับเนื้อทองคำ10เหรียญเนื้อทองคำ20เหรียญบูชาเหรียญละ10,000 บาทอย่างเงี้ย มันจะมีบันทึกอยู่แต่สมัยก่อนสมัยวัดช้างให้เนี่ยแทบจะไม่มีการบันทึกเรื่องพวกนี้นะครับสันนิษฐานได้เลยว่าเนื้อทองคำพวกนี้ แทบจะไม่มีใครรู้จำนวนการสร้างที่แท้จริง